การ โอ อาร์ บี อาร์ ไอ ซี Superbike Championship ครับ ในรอบจัดอันดับ grid start หรือว่า Qualify เนี่ยก็ลุ้นกันอย่างสนุกเลยล่ะครับ การแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์ประเทศไทยกับรายการ โอ อาร์ บี ไอ ซี Superbike Championship สองพันยี่สิบสอง รอบ Qualify เพื่อจัดอันดับสตาร์ทครับของสนาม สาม เนี่ยรุ่นใหญ่ที่สุดอย่าง Superbike หนึ่งพัน ซีซี ปรากฏว่า pole position สนามนี้เป็นของอนุชานาคเจริญศรีทำเวลาต่อรอบไป หนึ่ง นาที สามสิบหกจุดแปดศูนย์เก้า วินาที เหนือผู้ชนะ สอง สนามแรกอย่างธิติพงศ์วโรกรเพียง ศูนย์จุดสองเจ็ดศูนย์ วินาทีเท่านั้น grid ที่ สาม ครับเป็นของชัยวิชิตนิสกุลตามหลัง หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งเก้า วินาที โดยศึกนี้ โอ อาร์ บี อาร์ ไอ ซี Superbike Championship สองพันยี่สิบสอง สนามที่ สาม จะดูความเร็วในรอบชิงพรุ่งนี้อาทิตย์ที่ สี่ กันยายน ก็จะถ่ายทอดสดผ่านทาง True Sport เอช ดี สอง True Vision ช่อง หกหกเจ็ด ในเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกานอกจากนี้ครับแฟนกีฬาความเร็วยังสามารถเข้าชมชิดติดขอบสนาม โดยบัตรชมการแข่งขันที่นั่ง Grandstand ราคา หนึ่งร้อย บาท หนึ่ง วัน ซื้อได้ที่จุดจำหน่ายบัตร หน้าทางขึ้น Grandstand ที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์